ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในร้านขายสัตว์เลี้ยงกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านขายสัตว์เลี้ยงของฉันเองอ่ะ มังกรพ่นไฟก็เป็นสัตว์เลี้ยงสินะ <laughs> อะไรอ่ะ พนักงานบอกว่าผู้จัดการนั้นบ้าไปแล้ว เราต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็ว หืม ให้ออกจากที่นี่เหรอ งั้นนี่ไงทางออก อะ <coughs> มันบ้าไปแล้วจริงๆด้วย ใครเขาจะเอาเลเซอร์มาติดไว้ตรงหน้าประตูไว้ให้ออกเนี่ย โอเค ฉันจะเชื่อนาย ฉันจะออกทางหลังร้าน ไปไป เรารีบวิ่งกันเถอะ นี่มันอะไรเนี่ย Extra Cleaning อื้อหือ ที่เอาไว้อาบน้ำแมวสินะ แต่ไม่น่าจะเอาไว้อาบน้ำแมวอย่างเดียวแน่ๆเลย <laughs> เอื้อ กระดูกไม่สามารถโดนได้ โอเค เราเจอปัญหาใหญ่แล้วทุกคน มีกระดูกวางกันเป็นแถวเลย แล้วจะเราจะข้ามกันไปยังไงเนี่ย ชึบ โอเค ตรงนี้เราผ่านแล้ว นะ ฮึบ โอเค ตรงนี้ผ่านแล้ว เราจะไปอีกฝั่งได้แล้ว โอเค ไปอีกฝั่งได้แล้วครับทุกคน มา ถึงจุดเซฟแล้ว เออไดโนเสาร์ ว้าว ตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่ห้องทำความสะอาดหลังร้านของร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับ เพราะว่ามีขวด Extra Cleaning วางอยู่เกลื่อนเลย ถ้าเราโดนไปคงน่าจะสะอาดเอี่ยมอ่องเลยแน่ๆ โอเค เราไปกันดีกว่า อึ๊บ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอ้า ห้ามอยู่นานด้วยเหรอ ไหนไหนไหนเอาไหมอึ๊บ ชึบ อ่า เราจะรอดแล้วทุกคน โอเค เรารอดมาถึงอีกฝั่งแล้ว แล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรกัน เหมือนกับ เอ่อ เป็นสเปรย์เหรอ เป็นสเปรย์หรืออะไรสักอย่างที่เอาไว้ น่าจะเอาไว้ทำความสะอาดสัตว์นะครับ แต่ถ้าเราโดนไปแล้วน่าจะตายแน่เลยอ่ะ อึ๊บ โอเค ตอนนี้เรารอดมาถึงอันที่สองแล้ว ฮึบ อุ้ย มองยากนะเนี่ย ฮึบ โอเค เรา เราไปทางไหนได้มั่ง ทางนี้เราไปไม่ได้ อ๋อ เราต้องไปทางนู้น อึ๊บ โอเค รอดมาแล้ว ไปกันต่อเลย อันนี้อะไรเนี่ย จึ๊บ เก็บเหรียญเหรอ จุบจุบจุบเราต้องกลับไปทางเดิมเหรอ อ๋อ นี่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  เราเราต้องเข้ามาทาง ทางช่องแอร์ครับทุกคน โอเค ตอนนี้เราอยู่ในช่องแอร์แล้ว เราต้องมาหาทางออกกันให้ได้ โอ้ย แล้วทำไมช่องแอร์มันรูเยอะแยะไปหมดเลย อุ๊ย ที่นี่ที่เดิมนี่หว่า <laughs> งามไส้ เออ เราจะเดินวนไปวนมาทำไมเนี่ย <laughs> นี่ อันนี้ก็ทางวนแน่เลย เราต้องไปทางนี้ โอเค เราออกมาจากช่องแอร์ได้แล้ว แล้ว นี่มันอะไรอ่ะ เหมือนสารพิษเลยอ่ะ แล้วทำไมในร้านสัตว์เลี้ยงถึงมีอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย เจ้าของร้านบ้าไปแล้วจริงๆด้วย ชึบ โอเค เอ้า ไม่รอด น่ากลัวจริงๆเลย ฮึบ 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 โอเค เรารอดมาถึงตรงนี้แล้ว มีน้องหมากับน้องแมวที่เป็นลูกโป่งด้วย โอ้โห เจ้าของร้านนี่ ช่างโหดอำมหิตจริงๆ โอเค เรามาถึงด่านต่อไปกันแล้ว ตรงนี้ไปไม่ได้ เหมือนจะเป็นของเล่นของน้องหมาน้องแมวที่เราต้องหลบไปให้ได้นะครับทุกคน ฮึบ อ่า โอเค อันนี้มันเด้งไปถึงไหนเนี่ย โอเค เราผ่านมาได้แล้ว เอ้า คุณพนักงาน ระวังบันไดบางชั้น พยายามที่จะไม่แตะต้องมันนะ อ๋อ จะบอกว่ามันจะมีบันไดที่เป็นอันตรายต่อเราใช่ไหม โอ้ ใช่แล้วล่ะ ฉันพูดผิดอะเมื่อกี้ โอเคครับ <laughs> เราต้องห้ามโดนบันไดสีส้มแน่ๆเลย อึ๊บ นี่ไงใช่ด้วย <laughs> ห้ามโดนบันไดสีส้ม ไม่งั้นเราจะตายกันหมด ชึบ ชึบ โอเค ไม่โดนละ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นที่น่าจะเป็นชั้นที่สอง อ๋อ ชั้นดาดฟ้าแล้ว ไหนไหนไหนเราไปกันต่อเถอะ จึ๊บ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  อ๋อ คุณจะให้ผมไต่ไปอีกฝั่งหนึ่งของ ร้านเหรอ นายต้องไต่สายไฟไปนะเจ้าเด็กน้อย อย่าโดนไปโดนกระแสไฟฟ้าล่ะ โอ้โห นี่ผมต้องออกจากร้านโดยการไต่สายไฟเลยเหรอเนี่ย ใช่นั่นล่ะ โอเคครับ ไปก็ได้ ผมไม่อยากอยู่ร้านนี้ ผมกลัวว่าผมจะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเจ้าของร้าน
A few moments later.
ชืบ อึ๊บ โอเค ตรงนี้ต้องกระโดดอีก ฮึบ ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค ตรงนี้เราผ่านแล้ว อุ้ยเกือบโดน โอเคเราผ่านแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในตึกฝั่งตรงข้ามอ่ะอย่าบอกนะว่าตึกฝั่งตรงข้ามก็เป็นของเจ้าของร้านน่ะ โอ้โหอันตรายจริงๆ สุนัขตัวนั้นใหญ่มาก มันเป็นทางเดียวของเราที่จะออกไปจากที่นี่ อย่าบอกนะว่านายจะให้ฉันเข้าไปในปากมันน่ะ ใช่แล้วล่ะ นายเข้าไปในปากมันนะ แล้วบอกฉันด้วยมันมีอะไรอยู่ในนั้น ให้ฉันเป็นหนูทดลองอย่างนั้นเหรอ โอ้ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ โอ้โหย ได้ ฉันจะยอมเข้าไปในปากมันก็ได้ อึ๊บ ฉันไม่รู้ว่าขนนี่มันโดนได้หรือเปล่า ไม่ได้ โอเค <laughs> อึ๊บ ขนนี่มันอันตรายเกินไป อึ๊บโอเค ฉันจะเข้าไปในปากแกแล้วนะเจ้าหมาน้อย ว้าว ตอนนี้เราอยู่ในกระเพาะของน้องหมา เนี่ยนั่นมันหัวใจน้องหมานี่นะ เฮ้ย อึ๊บ ทำไมฉันต้องเข้ามาในนี้กันด้วยเนี่ย เพื่อที่จะออกไปจากร้านฉันถึงต้องเข้ามาในน้องหมาเลยล่ะเนี่ย อึ๊บ ที่นี่มันอะไรเนี่ย เป็นส่วน อืม น่าจะเป็นส่วนน้ำย่อยเหรอ โอเค เราจะกระโดดไป อึ๊บ เอ้า เรียบร้อยตก <laughs> นี่คือก้าวแรกนะเนี่ย เอ้า ผิดทาง โอเค มันขึ้นมา ได้หนึ่งอันแล้ว ต่อไปอะชึบ อะชึบ แล้ว ก็ อึ๊บ เฮ้ย มันจะไม่ถึงน้ำย่อยใช่ไหมโอเค อย่าบอกนะว่าบันไดพวกนี้คือไปได้ไม่ได้น่ะ เอ้าใช่ด้วยเออ ตายเลยอ่ะ อันนี้ไปได้ อันนี้ไปได้ งั้นฉันเชื่อว่าอันนี้ อ่าถูกด้วยทุกคน เอ้า ทำไมเราเข้าไม่ได้อ่ะอ่ะเข้าได้ละ ตอนนี้เราน่าจะ ใกล้เข้ามาสู่ลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กแล้วนะ ไอ้พวกนี้เราห้ามโดนแน่ๆเลย อึ๊บ เจ้าหมานี่มันกินอะไรเข้าไปบ้างเนี่ย ของแปลกๆทั้งนั้นเลยทุกคน อุ้ยนี่ไง ตอนนี้เราเข้ามาสู่ ลำไส้ใหญ่แล้ว เรากำลังจะถูกถ่ายให้กลายเป็น อุจจาระของน้องหมา อ้า เออ เออ เมื่อกี้ฉันเห็นขี้ใช่ไหม เออเจ้า พนักงานเมื่อกี้ผมเห็นขี้นะ อะไรร้านนี้มันเลอะเทอะมากนะอย่าไปแตะกระดูกนะ ไม่งั้นนายจะตายนะ ฮะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นขี้นะเถอะหน้าแต่นายอย่าไปโดนกระดูกมันนะ โอโอเคโอเค <laughs> คุณนี่ ชึบโอเค น้ำนั่นโดนได้ แต่เราห้ามโดนกระดูก แล้วแล้วนี่อะไรเนี่ย ปึ๊บโอเค ผมออกมาได้แล้ว นายต้องวิ่งไปที่ปลอดภัยนะ แล้วคุณจะได้ออกจากที่นี่ โอเค ไปแล้วโอ้โหดูแฟดอุ้ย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 เอา อ๋อห้ามโดนรถ <laughs> มามามา ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ เดจาวู แหวนอะไรที่นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยทำไมมีสะพานขาดด้วยเนี่ยอย่าบอกว่าเจ้าหมาตัวใหญ่นั่นเป็นคนทำน่ะ ฮึบ ยูฮู ฉันมาถึงที่ปลอดภัยแล้วใช่ไหม ตอนนี้นายหลุดออกมาจากร้านสัตว์เลี้ยงชั่วร้ายแล้วฉันยินดีกับนายด้วยนะ โอเคครับก็ขอขอบคุณสำหรับแมปนี้ด้วยนะครับใครที่ดูจนจบก็สามารถกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาอัด map obby ใหม่ๆแล้วก็ map อื่นๆอีกนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ดูมาจนจบด้วยนะครับขอบคุณครับ